สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อมมีคลิปการสอนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยมาฝากเด็กๆนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ไปกันเลย วันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะมาสอนเรื่องสระอะ อ่าสระอะนะคะ อ่านออกเสียงยังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะคะ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สระอะ อ่านออกเสียงว่าอะ อีกรอบนะคะเด็กๆ สระอะ อ่านออกเสียงว่าอะ เอ๊แล้วสระอะนี้จะนำไปวางไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นนะ ไหนมีเด็กคนไหนรู้บ้างไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 ฮ่าถูกต้องแล้วล่ะค่ะ สระอะนะคะ จะนำไปวางไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ อ่าคุณครูอ้อมเขียนกอไก่ไว้ตรงนี้นะคะอ่าพยัญชนะตัวกอไก่นะคะ จากนั้นก็นำสระอะมาวางไว้ข้างหลังตัวกอไก่นะคะ ตัวกอไก่อ่านออกเสียงว่ากอ สระอะอ่านออกเสียงว่าอะ จะอ่านได้ว่า กออะกะ กออะกะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูอ้อมนำตัวจอจานมาเขียนไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็นำตัวสระอะมาเขียนไว้ข้างหลังตัวจอจานนะคะ จอจานอ่านออกเสียงว่าจอ และสระอะอ่านออกเสียงว่าอะ ก็อ่านได้ว่า จออะจะ จออะจะ อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูอ้อมจะให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูอ้อมนะคะคำต่อไปเลยค่ะ ตออะตะ ปออะปะ ขออะขะ สออะสะ นออะนะ คออะคะ ชออะชะ มออะมะ ทออะทะ รออะระอ่าง่ายไหมล่ะคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมล่ะ อ่าต่อไปนะคะ คุณครูอ้อมจะให้เด็กๆนะคะ อ่านคำที่อยู่ข้างข้างล่างรูปภาพพร้อมกันนะคะอ่าปออะปะ ทออะทะ ปะทะอ่าก็คือเป็นรูปที่เด็กๆ ผู้ชายสองคนนะคะกำลังปะทะทะกันหรือว่าชกต่อยกันนั่นเองนะคะ อ่ะคำต่อไปเลยค่ะอ่ะรูปต่อไปนะคะ มออะ มะ รออะระ มะระ อ่าอ่านว่ามะระนะคะ มะระเป็นผักชนิดหนึ่งคะที่มีรสขมนะคะะนำไปประกอบอาหารนะคะ เช่นนำไปลวกนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ โอเคค่ะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายจริงๆใช่ไหมคะเด็กๆอ่าทีนี้นะคะ คุณครูอ้อมนะคะ อยากจะฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ การ เรียนเกี่ยวกับสระอะนะคะ ให้นักให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านนะคะ ตามคลิปที่คุณครูอ้อมสอนหรือนักเรียนจะ ไปนำตัวพยัญชนะตั้งแต่ตัวกอไก่จนถึงตัวฮอนกฮูกนะคะะผสมกับสระอะนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ จากนั้นก็ฝึกเขียนลงในสมุดนะคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ อ่านได้คล่องแล้วก็เขียนได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมอลืมไปนะคะ เดี๋ยวฝากการบ้านให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำที่มีสระอะนะคะ ลงในสมุดนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ กะ สะกดว่ากออะกะ จะ สะกดว่าจออะจะแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำมาทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูอ้อมทางไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะตรวจให้คะแนนเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปต่อไปคุณครูอ้อมจะมาสอนเรื่องอะไรนั้นนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย